ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันอาจารย์วันธิดาสมขาวยังอยู่กับอาจารย์สุภัสสร สีงามอาจารย์แนนนานะคะท่านเป็นอาจารย์และคณะกรรมการในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติค่ะเมื่อสักครู่นะคะ เราคุยกันถึงเรื่องชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนนะคะจะมีผลหรือมีอิทธิพลอย่างไรนั้นนะคะเรามาคุยกันต่อเลยนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องดาวประจำราศีหรือตนุลักษณ์ของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนตอนนี้เรามาต่อกันที่ดาวพฤหัสดีกว่านะคะ
ค่ะได้เข้า
ดาวพฤหัสนะคะท่านผู้ชมดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ใช้เวลาโคจรก็1ปีแล้วก็ขณะนี้นะคะวันนี้วันที่12มีนาโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันนะคะซึ่งเป็นภพพันธุของชาวราศีมิถุนหรือลัคนาราศีมิถุนจะมีผลหรือมีอิทธิพลอย่างไรนั้นนะคะเรามาฟังกันจากท่านอาจารย์สุภัสสร สีงามค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะก็ดาวพฤหัสบดีนะคะ พฤหัสบดีเนี่ยก็เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ก็เรียกว่าเป็นประธานของดาวสุภเคราะห์แล้วก็เป็นดาวดีนะคะพฤหัสบดีเนี่ยก็จะให้ในเรื่องของความหมายในเรื่องของ สติปัญญาความรู้นะคะในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมนะคะในเรื่องของการศึกษานะคะถ้าเป็นอาชีพนะคะก็เป็นหมอนะคะเป็นแพทย์นะคะเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการนะคะเป็นทนายความนะคะเป็นที่ปรึกษาระดับสูงนะคะเป็นเรื่องของคุณงามความดีนะคะระยะเวลาโคจรของพระพฤหัสบดีเนี่ยหนึ่งราศีใช้เวลาโคจรที่1ปีนะคะ แต่ว่าในปีนี้พระฤหัสบดีค่อนข้างที่จะโคจรเขาเรียกว่าผิดปกตินะคะมีการ พักราศีพัก องศานะคะแต่ก็ด้วยความที่เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เราก็ยังให้ผลในเรื่องของความสำเร็จอยู่นะคะพฤหัสบดีเนี่ยเป็นในเรื่องของ1ความหมายนะคะ2นะคะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิหรือเจ้าเรือนในเรือนที่7นะคะปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามนะคะเพศตรงข้ามก็หมายถึงคู่ครองนะคะหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะการลงทุนร่วมหุ้นนะคะการ ทำงานร่วมกันนะคะหรือว่าการมีศัตรูที่เปิดเผยนะคะคือความหมายของภพที่7นะคะแล้วก็อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนที่10นะคะที่พูดไปนะคะเมื่อช่วงต้นนะคะเป็นเจ้าเรือนที่10ก็คือเจ้าเรือนกัมมะนะคะกัมมะก็คือการงานตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะปัจจุบันนะคะ พระพฤหัสบดีเนี่ยโคจรอยู่ที่ราศีกันซึ่งเป็นภพที่4เรียกว่าพันธุของคนราศีมิถุนนะคะพันธุก็คือ ครอบครัวคือบ้านนะคะคืออสังหาริมทรัพย์นะคะเป็นสิ่งที่เกี่ยวติดเนื่องมากับเจ้าชะตานะคะตอน เจ้าชะตาเกิดนะคะยังบ่งบอกในเรื่องของหลักฐานนะคะความมั่นคงนะคะ พฤหัสพออยู่ในภพที่4เนี่ยเรียกว่าได้ปฐมเกณฑ์นะคะพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ความหมายในเรื่องของปฐมเกณฑ์นะคะปทุมแปลว่าดอกบัวนะคะก็คือดอกบัวก็คือในที่นี้หมายถึงดอกบัวใหญ่หรือเกณฑ์ดวงหอมนั่นเองของคนราศีมิถุนเพราะฉะนั้นคนราศีมิถุนเนี่ยพอพฤหัสถอย นะคะยกข้ามราศีมาราศีกันนะคะยกมาเมื่อเช้าเลยนะคะหมาดๆเมื่อตอน6 นาฬิกานี่เองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้จนถึง4ขอโทษค่ะวันที่6กันยานะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึง6กันยาเนี่ยพฤหัสยังอยู่ในภพที่4นะคะได้มาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์เพราะฉะนั้นดีในเรื่องของ ความรู้เรื่องของหลักฐานความมั่นคงนะคะคนที่อยากได้หลักทรัพย์อยากได้บ้านอยากได้ที่อยากได้รถนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ที่อาศัยนะคะจะได้โชคใหญ่นะคะ จะได้โชคใหญ่นะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะปฐมเกณฑ์นะคะแล้วก็จะได้ในเรื่องของอะไรคะความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะแล้วก็ในได้ของหุ้นส่วนคู่สัญญานะคะดีนะคะอาจจะได้สำนักงานใหม่นะคะภพพันธุหมายถึงที่ทำงานก็ได้แหล่งทำงานหรือว่าเป็นเจ้าเรือนกัมมะมาพันธุกัมมะพันธุก็คือคนราศีกันเอางานมาทำที่บ้านก็ได้นะคะรักงานมากเป็นห่วงงานเยอะช่วงนี้มาตรฐานปรเกษตรคือค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำแล้วจะประสบความสำเร็จเพราะว่าพฤหัสบดีนะคะถึงจะเป็นปรเกษตรแต่ว่าก็เป็นธาตุดินอยู่ในธาตุดินถือว่าอยู่ถูกธาตุนะคะแล้วก็มีพระจันทร์อยู่ร่วมด้วยนะคะก็ได้คู่อสีติธาตุอีกหนึ่งคู่นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคนราศีมิถุนเนี่ยก็จะได้คู่อสีติธาตุไปแล้ว2คู่นะคะ แล้วพฤหัสบดีเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนที่7เรียกว่าปัตตนินะคะปัตตนิพันธุนะคะคนที่ยังไม่ได้แต่งงานก็จะได้แต่งงานนะคะแล้วก็ได้สร้างครอบครัวนะคะได้สร้างหลักสร้างฐานนะคะสร้างความมั่นคงนะคะมาตรฐานปรเกษตรบอกแล้วนะคะก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะคะใช้ ความสำเร็จนั้นเกิดจากนะคะสติปัญญาความรู้นะคะ แล้วก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้การช่วยเหลือในเรื่องของการ ความสำเร็จที่จะได้นะคะ ลงทุนร่วมหุ้นกับเพศตรงข้ามนะคะ ได้หลักทรัพย์ใหม่ๆ ได้สินทรัพย์ใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จหรือความโชคดีของคนราศีมิถุนนะคะ แล้วก็ยังมีเกณฑ์ได้คู่ครองนะคะ แล้วก็ปัตตนินะคะ ช่วงนี้ได้ถ้าได้ปัตตนิก็ได้ปัตตนิที่ดีนะคะ
ค่ะได้ดีค่ะตอนนี้เพราะว่าเป็นปทุมเกณฑ์ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ปัตตนินะคะ พันธุนะคะ ก็ได้แฟนเข้าบ้านหรือแฟนนะคะมาอยู่
จะได้สร้างครอบครัว
ใช่ ได้สร้างครอบครัวได้สร้างเผ่าพันธุ์จริงๆนะ
ค่ะ สร้างเผ่าพันธุ์แบบตอนนี้เป็นราศีแห่งการก่อเกิดขยายพันธุ์นะคะตอนนี้ขยายคือ
ขยาย นะคะ
ได้แน่นะคะตอนนี้เนื่องจากพระฤหัสเนี่ยเพิ่งมาวันนี้นะคะโคจรมาสถิตที่ราศีกันวันนี้นะคะภพพันธุ
ได้แน่ ใช่
ดาวพฤหัสบดีนะคะเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกัมมะภพที่7และภพที่10นะคะฉะนั้นก็อาจจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้มีหลักการวิชาการก็อาจจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหรือได้รับ ความสุขความสำเร็จภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะเรื่องการเรียนด้วยนะคะการเรียนการศึกษาแต่จะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสบดีตรงนี้เป็นพระเกษตรพระเกษตรคือการเป็นของผู้อื่นไม่ใช่ของเรานะคะตรงนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเล็งกับดาวพุธด้วยนะคะแล้วก็นี่ดาวพฤหัสเนี่ยมาร่วมกับดาวพระจันทร์
อืม อืม
คู่กับสีติธาตุแล้วก็ดาว พระศุกร์เนี่ยเล็งกับดาวพระศุกร์เนี่ยร่วมกับดาวพระพุธ คู่นี้ก็เล็งดาวพฤหัสเล็งดาวพระพุธนะคะพฤหัสพระทพุธวรวุฒิสุภผลทิพดีจตกลสิริศักดิ์ดิพลามิตรภาพสนิทในทิติไกรก็จรมาปิยวัตถุชถาวรลาภอิสตรีก็ได้ลาภจริงๆค่ะอาจารย์ได้ลาภ
ค่ะได้ลาภเป็นคู่นะคะวรลาภอิสตรีนะคะ
เป็นคู่ค่ะจะสมหวังค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเรา ไปแล้วดาวพฤหัสนะคะตอนนี้เรามาต่อกันที่กิจกรรมของสมาคมกิจกรรมดีๆนะคะอยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบนะคะเพื่อว่าจะได้ท่านจะได้รู้ความเป็นไปของโหราศาสตร์วิชาโหราศาสตร์เป็นมาอย่างไรหรือว่าเป็นไปอย่างไรตัวท่านจะได้มาศึกษานะคะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะก็สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนนะคะแล้วก็ชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะท่านก็มีดำริความคิดนะคะ ในเรื่องของความรู้สู่ประชาชนนะคะก็ได้จัดโครงการนะคะอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีนะคะโดยเริ่มที่สำนักงานใหญ่นะคะสำนักงานวัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะคะตัดกับถนนมหาชัยนะคะอยู่หลังพระพลามหาเจษฎาบดินทร์นะคะโดยอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นเนี่ย2วันนะคะโดยเริ่มจากวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ตั้งแต่ เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นฟรีนะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.ภิญโญพงษ์เจริญนะคะแล้วก็พร้อมกับคณาจารย์วิชาโหราศาสตร์ไทยอีกหลายท่านนะคะมา ให้ความรู้กับผู้ที่สนใจนะคะอยู่ที่โรงอาหารโรงเรียนวัดราชนัดดานะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะเข้ารับการอบรมได้เลยนะคะตอนนี้เปิดรับรุ่นใหม่แล้วนะคะก็เชิญนะคะไปเริ่มต้นกันได้เลยนะคะแล้วก็อบรมฟรีอีกวันหนึ่งก็คือวันจันทร์นะคะอันนี้ วันจันทร์เนี่ยจะอบรมฟรีที่สำนักงานใหญ่ในห้องแอร์นะคะสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ในภายในวัดเลยนะคะเป็นห้องแอร์อยู่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะอบรมตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะเป็นอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะพร้อมคณาจารย์ด้วยนะคะ แล้ว ที่สำนักงานใหญ่เนี่ยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญท่านก็เปิดนะคะพยากรณ์นะคะรับสมัครนะคะรุ่นใหม่นะคะ วันที่ 5 มีนานะคะ เริ่มไปแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ก็ยังไปทันนะคะในภาคพยากรณ์นะคะเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะทุกๆวันอาทิตย์ค่ะในภาคพยากรณ์สำหรับคนที่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทยแล้วยังไม่ทราบว่าจะพยากรณ์ยังไงหรือออกคำพยากรณ์ยังไงก็เชิญนะคะที่สนใจท่านที่สนใจก็อบรมได้กับท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะ ต่อมานะคะที่โครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายค่ะเป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะอยู่ข้างวัดสมนัสนะคะใกล้สี่แยกเทวกรรม ใกล้สี่แยกเทวกรรมนะคะเลียบคลองผดุงกรุงเกษมนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ โหราศาสตร์นะคะโดยทุกๆวันพฤหัสเนี่ยนะคะ เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาเนี่ยอบรมนะคะพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะแล้วก็ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็อบรมโหราศาสตร์ไทยด้วยนะคะแต่ว่าอิงในเรื่องของ จักรทิปนีนะคะอิงคัมภีร์จักรทิปนีในเรื่องของการอ่านดวงหรือการพยากรณ์นะคะเสร็จแล้วทุกๆวันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะก็มีนะคะพยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะคะอิงคัมภีร์ในเรื่องของทักษะนะคะก็เชิญท่านที่สนใจเรื่องของภาคพยากรณ์นะคะอบรมโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะส่วนทุกๆวันเสาร์เนี่ยนะคะก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมฟรีนะคะบรรยายพิเศษฟรีนะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะโดยวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมเนี่ยก็จะมา ในหัวข้อประสบการณ์เลข 7 ตัว 4 ฐานนะคะโดยอาจารย์จิตรภัสสรสวัสดิสาลีนะคะ ก็เชิญนะคะท่านที่สนใจในเรื่องของเลขศาสตร์นะคะ พอเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาก็จะมีอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะอบรมในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะในเรื่องของชะตาบ้านเมืองคือกว้างๆนะคะหลักใหญ่นะคะ 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเนี่ยก็จะอบรมในเรื่องของวิชาฝาแฝดก็คือโหราศาสตร์และดาราศาสตร์นะคะ ร่วมกันระหว่างอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญกับท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินนะคะท่านอาจารย์สิทธิชัยจันทรศิลปินเนี่ยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางดาราศาสตร์นะคะท่านเป็นนักวิชาการของท้องฟ้าจำลองนะคะ ปลดเกษียณมาแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาราศาสตร์นะคะส่วนนั้นอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของดาราศาสตร์นะคะวิชานี้นะคะเรียกว่าวิชาฝาแฝดนะคะมีคู่กับในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยมันนานมากและหลายพันปีเขาก็อาศัยในเรื่องของการดูดาวนะคะเชิญท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของท้องฟ้านะคะแล้วก็เรื่องของดาราศาสตร์แล้วก็โหราศาสตร์นะคะทุกๆวันเสาร์ค่ะ เราก็มีนะคะเราในที่นี้คือสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญก็ได้เปิดสำนักงานใหม่นะคะคือสำนักงานนะคะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะอยู่ใกล้สามแยกบางขุนนนท์จากสามแยกบางขุนนนท์เข้าไปประมาณ20 เมตรนะคะอยู่ทาง ปากซอย 2 วัดใหม่ยายแป้นอยู่หน้าตลาดบางขุนนนท์เลยนะคะก็มีจัดกิจกรรมในเรื่องของโหราศาสตร์ด้วยนะคะ ทุกๆวันอังคารค่ะก็จะมีบรรยายพิเศษฟรีนะคะโดยอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญเนี่ยท่านเป็นพิธีกรนะคะแล้วก็วันที่ 14 มีนาคมเนี่ยก็จะมาในหัวข้อบรรยายพิเศษในเรื่องของไพ่นะคะไพ่นาคราชนะคะอบรมโดยให้ความรู้โดยอาจารย์บัวคลี่นะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะแล้วก็เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะก็มีนะคะอบรมโหราศาสตร์ชะตาบ้านเมืองนะคะโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะโครงการฟรีก็คือบรรยายพิเศษนะคะตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะ ถัดมานะคะโครงการฟรีค่ะอบรมโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นก็มีฟรีด้วยนะคะที่โครงการบางขุนนนท์หรือโครงการใหม่นะคะเพิ่งเปิดนะคะเวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะอบรมนะคะโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นโดยท่านอาจารย์ดร.พิญโยพงษ์เจริญนะคะให้ความรู้เองเลยนะคะแล้วก็ร่วมกับท่านอาจารย์โหราศาสตร์อีกหลายท่านก็เชิญท่านที่สนใจที่อยู่ใกล้นะคะ ไปมาสะดวกนะคะที่โครงการบางขุนนนท์นะคะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมนึงค่ะกิจกรรมวันนักโหราศาสตร์ปี
ค่ะ
2560 ค่ะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2560 นะคะก็มีพิธีครอบครูนะคะมีเสวนาวันนักโหราศาสตร์นะคะมี ระดับผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการโหราศาสตร์นะคะแล้วก็บุคคลที่ ได้รับการยอมรับในวงการโหรนะคะมาให้การเสวนาหรือให้ความรู้นะคะพูดคุยกันนะคะมีมอบวุฒิบัตรนะคะช่วงบ่ายแล้วก็มีรับประทานอาหารกันช่วงค่ำนะคะประมาณ 6 โมงเย็นนะคะเป็นโต๊ะจีนใครนะคะก็เชิญท่านที่สนใจนะคะใครที่อยากจะไปร่วมรายการหรือไปร่วมในเรื่องของพิธีครอบครูเสวนาวันนักโหราศาสตร์หรือว่ามอบวุฒิบัตรนะคะก็สำรองที่นั่งได้ทั้ง3สาขาเลยค่ะตามหมายเลขหน้าจอค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
หนังสือดีนะคะมีไว้คู่บ้านคู่กายนะคะ เจาะลึกดวงเมืองนะคะวิเคราะห์ดวงคนกระจ่างชัดทั้ง12ราศีการงานการเงินสุขภาพความรักรู้จังหวะดวงเพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะโชคดีตลอดปีระกาดวงเมืองดวงคน 2560 โดยท่านอาจารย์ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและท่านอาจารย์ฟองสนานจามรจันทร์นะคะมีจำหน่ายแล้วนะคะติดต่อสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม กิจกรรมวันนักโหราศาสตร์ซึ่ง ในวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคม 2560 นะคะเรามีวิทยากรดังๆหลายๆท่านนะคะเช่น ดร.บุญเลิศไพลิน ดร.พินโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและก็ท่านอาจารย์ดร.วินัยอวยพรประเสริฐท่านอาจารย์ภานุวัฒน์พันวิชาติกุลท่านอาจารย์บุษริมปัตมาคมและท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระและก็อีกท่านนะคะพันตำรวจเอกดร.อัตวิโรจน์ศรีตุลานะคะวันที่ 14 พฤษภาคม 2560 นะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมูลนิธิสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติและมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน และชมรมโหรสตรีนานาชาติแห่งประเทศไทยนะคะขอเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านร่วมกิจกรรมวันนักโหราศาสตร์ครั้งที่ 3 นะคะประจำปี 2560 นะคะก็มีพิธีไหว้ครูมีพิธีครอบครูตรงนี้นะคะถ้าใครได้ทำนะคะอาจารย์เป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะเพราะคนเราจะดีจะเด่นจะดังได้เนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะคะก็เพราะครูครอบครูสักนิดนะคะชีวิตจะสดชื่นจะมีพลังจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายนะคะก็จะมีการมอบวุฒิบัตรแด่ผู้สำเร็จการศึกษาวิชาพยากรณ์มีการสดุดีกล่าวโหรเอกของโลกโหรเอกของโลกนี่คือท่านอัญญาคนตัญญะนะคะแล้วก็มีการสัมมนาทางวิชาการนะคะแล้วก็ภาคค่ำนะคะก็จะมีงานเลี้ยงงานบันเทิงนะคะ
ค่ะ ธนัญญาโกนธัญญาค่ะ
ก็ที่หอประชุมหน่วยบัญชาการสำรองกรมการรักษาดินแดงบริเวณสวนเช่าเชษตรงข้ามวัดเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะหรือวัดโพธาเตียนนะคะด้านทิศตะวันออกเยื้องพระบรมมหาราชวังนะคะเขตพระราชวังเขตพระนครแขวงพระราชวังเขตพระนครกรุงเทพค่ะ ตรงนี้นะคะติดต่อที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติหรือติดต่อตามเบอร์หน้าจอได้เลยนะคะ ค่ะอาจารย์คะตอนนี้เรามาพักกันสักครู่ก่อนดีกว่านะคะจะพบกันช่วงสุดท้ายของรายการตอนนี้ขอพักกันสักครู่ค่ะ